พบกับความบันเทิงบ้างดีกว่าความบันเทิงที่ว่านี้เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
กับการเปิดตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคที่ สี่ แล้ว เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ค่ะ
ไปเก็บภาพกันมาจากที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ มีการฉายรอบปฐมทัศน์
ค่ะ
แล้วก็ไปสัมภาษณ์ท่านมุ้ยผู้กำกับของเรื่อง
อืม
ผู้กำกับบอกว่าถึงแม้จะเป็นภาค สี่ แต่เรื่องความเข้มข้นความสนุกสนานเนี่ยไม่แพ้ภาคใดเลยนะสำหรับศึกนันทบุเรงนะคะ
ค่ะ
ในภาคนี้เนี่ยบอกว่ามีการเพิ่มบทดราม่าเข้าไปมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้คนชมเนี่ยได้รับรู้ถึงความรู้สึกของตัวละคร ภาพจะมีความคมชัดมากยิ่งกว่าเดิม รายละเอียดในเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามกันได้จากสีสันที่เก็บมาฝากกันจากทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงค่ะ
พวกเจ้าทุกตัวคนจงจำใส่ใจไว้ ถ้าเจ้าแพ้ ก็ยอมทอดตัวตายในสมรภูมิ อย่าหวนกลับคืนมาอยุธยาอีก
ฉากหนึ่งจากภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคสี่ศึกนันทบุเรงที่พระนเรศใช้ปลุกใจเหล่าทหารหาญฝ่ายกรุงศรีอยุธยาให้มีใจที่เข้มแข็งต่อการสู้ศึกสงครามเพื่อเอาชนะศัตรูจากทัพหงสาวดีของพระเจ้านันทบุเรงที่หมายจะเอาชนะกรุงศรีอยุธยาโดยกองทัพใหญ่ให้ได้หลังจากก่อนหน้านี้แพ้ศึกมาแล้วหลายคราเรียกความสนใจให้กับภาพยนตร์ภาคต่อเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลผู้กำกับยืนยันว่าภาพยนตร์ภาคต่อของตำนานสมเด็จพระนเรศวรยังคงน่าติดตามจากภาคที่แล้วโดยภาคนี้มีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดกว่าภาคที่ผ่านมาคือการเพิ่มเนื้อหาให้เห็นถึงอารมณ์และชีวิตของตัวละครในเรื่องให้มากขึ้น ขณะที่ฉากการทำสงครามก็ยังมีให้ชมอย่างเต็มที่ไม่แพ้ทุกภาคที่ผ่านมาเช่นกันเช่นเดียวกับนักแสดงนำในเรื่องที่ต่างย้ำว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีการดำเนินเรื่องที่น่าสนใจและควรติดตามชมไม่น้อย
จริงๆแล้วคือศึกนันทบุรีเองเนี่ยนะหลายคนจะจะลืมไป มันเป็นศึกระหว่างช่วงศึก นรธรรมเมงสอนะฮะ กับศึกของ ศึก ยุทธหัตถีนะครับมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าศึก ศึกนันทบุรีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นศึกยาวถึงสองปี
ความน่าสนใจของมันก็คือเราจะได้เห็นทั้งศึกภายนอก อันสืบเนื่องมาจากทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยเป็นหงสาวดี ในขณะเดียวกันเนี่ย ศึกในอันเกิดมาจากความแตกความสามัคคีของคนภายในแผ่นดินของเราเอง นั่นก็คือพญาพิชัยและพญาสวรรคโลก เดี๋ยวเราต้องกลับไปดูว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ทรงใช้การปราบปรามศึกเหล่านี้อย่างในนะครับ เพื่อนำมาซึ่งความเป็นเอกราชของชาติ
ถ้าถ้าในบทของบทบาทของมณีจันทร์นะคะภาคนี้ก็จะมีในส่วนของด้านด้านดราม่ามากขึ้นค่ะก็ภาคนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีศึกมากมายทั้งศึกนอกศึกในนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมณีจันทร์ก็จะเป็นกำลังใจสำคัญให้กับพระนเรศวรเหมือนเดิมค่ะ
ทั้งนี้เมื่อช่วงค่ำวานนี้ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลผู้กำกับนำทีมนักแสดงอาทิ พันโทวันชนะสวัสดี แอปทักษอรภักสุขเจริญ สายอินทิราเจริญปุระ สรพงษ์ชาตรี และเหล่านักแสดงในเรื่องอีกคับคั่ง เข้าร่วมงานในรอบปฐมทัศน์ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยกองทัพสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจจำนวนมาก สุกฤตพานิชกฤตดำรงถ่ายภาพ ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
ชอบมากเราจะต้องเป็นไทยอยากจะให้คนไทยได้ชมนะคะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็มีความฮึกเหิมกันมากยิ่งขึ้นในเรื่องของเลือดแห่งความรักชาตินั่นเองค่ะ
เมื่อวานฉายรอบปฐมทัศน์ไปแล้ววันนี้จะเปิดฉายเป็นวันแรกนะคะใครสนใจก็ติดตามชมได้ที่โรงภาพยนตร์ชั้นนำทั่วไปนะคะเอาล่ะ